โอเคครับทุกคนผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ผมช่อง GGCH นะครับทุกคนก็จะมาฉลองผู้ติดตาม 400 ซับหรือ 400 ผู้ติดตามนะครับทุกคนปรบมือ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมขอบคุณมากๆๆๆเลยนะทุกคน ขึ้นรูปครับผมเปิ้ง ก็ไม่มีอะไรบอกทุกคนคือขอบคุณมากจริงๆนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่แบบว่า เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์เข้ามาดูอะไรเงี้ยทุกคนคือขอบคุณมากนะครับ ผมก็จะตอบแทนการขอบคุณก็คือการแจกรหัสนะทุกคนผมตอบแทนด้วยการแจกรหัสก็ ไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรหรอกครับทุกคนมันก็แบบรหัสไก่ไอคอนธรรมดาเนาะเพราะว่า ผมรีบทำสุดๆแล้วนะเพราะว่ามันแบบมันเร็วมากอะทุกคน มันแบบแค่อาทิตย์เดียวผู้ติดตามเพิ่มมา79คนอะโอ้โหที่ผมดีใจมากเลยทุกคนขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมขอบคุณครับกราบงามๆเลย ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะ โอ้ผมขอบคุณจริงๆครับผมแล้วก็อยู่กับผมแบบนี้ไปนานๆนะทุกคนเพราะว่าผมแบบรู้สึกแบบมีความสุขมากที่ได้ทำนะแล้วก็มีผู้ติดตามมีคนมาดูอะไรเงี้ยรู้สึกดีมากเลยนะฮะก็ ขอบคุณอีกรอบครับผมขอบคุณมากจริงๆครับผม ก็ที่กดไลค์กดติดตามมาดูอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรหัสที่ผมจะแจกเลยละกันนะทุกคน ไป เอาละครับทุกคนนี้ก็รหัสแรกนะทุกคนก็มีประมาณนี้นะฮะ นะรหัสแรกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรหัส2เลยละกันนะ นี่นะครับทุกคนก็รหัสที่2ก็ประมาณนี้นะมีทองเหลืออยู่นะ ไปต่อเลย นี่ก็รหัสที่3นะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วก็มีทองเหลืออยู่100นะครับผมต่อเลยละกันทุกคนปะเรารีบฮะ อันนี้ก็รหัสที่4นะทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม ไม่เยอะมากไปต่อเลยไป นี่ก็รหัสที่5นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เหลือทองด้วย250ไปต่อเลยละกันนะทุกคนไป นี่ก็รหัสที่6นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคไปต่อเลยละกันปะ เอาละครับทุกคนอันนี้ก็รหัสที่7นะครับผมทุกคนเดาวยอกนะ ประมาณนี้ครับทุกคนไปต่อเลยปะ เอาล่ะครับทุกคนอันนี้ก็รหัสที่8นะครับทุกคนประมาณนี้นะฮะไปต่อเลยนะ นี่ก็รหัสที่9นะครับทุกคนก็เดาวยอกฮะแล้วก็เดอะบอยนะตอนนี้เหลืออยู่300ทองด้วยนะถือว่าคุ้มเลยนะไปต่อเลยละกันนะทุกคนไป เอาล่ะครับทุกคนอันนี้ก็รหัสที่10นะครับทุกคนแอนดี้โคนะครับไปต่อเลยละกัน เอาละครับทุกคนอันนี้ก็รหัสที่ 11 นะครับทุกคนถือว่ารหัสนี้ถือว่าแบบเอาไปเล่นได้เลยนะเพราะมันดีเลยนะทุกคนมี future นะฮะมีตำนานอะไรเงี้ยไอคอนมาราโดน่านะฮะถือว่าดีเลยนะอันเนี้ย ก็ ประมาณนี้ครับ นอกทีมก็มีครับผมก็ประมาณนี้ไปต่อเลยละกัน โอเคครับทุกคนอันนี้ก็รหัสสุดท้ายแล้วนะทุกคนมี2ตัวนะไอคอนมีริวันโดกับแอนดี้โคนะทุกคน ปา โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดที่เราจะแจกนะฮะทุกคน แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะมีรอบหน้าอยู่แล้วนะทุกคนแต่รอบหน้าจะแจกตอน500หรือ600นี่ต้องดูอีกทีนะทุกคนเพราะว่าซับมันขึ้นเร็วมากผมทำไม่ทันจริงเพราะมันเหนื่อยนะทุกคนมันทำยากนะ แล้วแบบว่า ถ้าเกิดว่า500ซับเร็วเนี่ย600ต้องฉลองอีกที600นะเพราะว่ามันเร็วไปนะผมไม่ไหวนะมันเหนื่อยนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามที่กดไลค์นะครับผมทุกคนขอบคุณมากมากๆมากๆเลยครับผมทุกคน ก็ฝากติดตามผมไปนานๆด้วยนะทุกคนก็แบบ เราอยู่ด้วยกันอีกยาวแน่นอนนะฮะ ไปแล้วครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกัน
ขอเธอกลับมาได้ไหมกลับมาอยู่กับฉันอีกตั้งแต่ในวันที่เธอนั้นไปใจมันเงียบเหงา ขอเธอกลับมาได้ไหม